ถึงแล้ววังตะไคร้ ไปเล่นน้ำกัน ไม่รู้จะมีที่จอดรถหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้ำไม่ค่อย work ขึ้นเลย
อืม ตรงนี้น้ำไม่ใส
น้ำเป็นขุ่นๆเลยเนาะ น้ำไหลไม่ระบาย ถึงแล้ววังตะไคร้หาที่จอดรถได้แล้ว วันนี้รถก็เยอะนี่เนี่ย รถเยอะมากเลย ต้นไม้ก็เขียวเขียว มาสั่งกาแฟพี่เขา <laughs> กินกาแฟด้วยกัน กาแฟร้อน <laughs> ร้อนจริงอะเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะประกาศตลอดเวลา ให้ระวัง น้ำก็ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่าฝนกำลังจะตก ร้อนจริง ยังไม่ทันลงน้ำเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ตรง ที่เขาเล่นน้ำกัน รถก็เข้ามาเรื่อยๆ คนก็ พอดีอ่ะไม่เยอะไม่มากพอดี นครนายกวังตะไคร้ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศ เด็กๆจะลงเล่นน้ำ
จัดเองนะจ๊ะต้องจัดเอง What is it a move?
ผู้คนก็ทยอยมาหาที่นงที่นั่งกัน บางที่ก็ เอาอะไรมายุงมาปิ้งย่างกัน หอม ปิ้งย่าง นักร้องลูกทุ่งก็จะมาแล้วนู่น มืดมาเลย บรรยากาศดีมากเลย เสียงแก๊กกะจันก็ร้องก็แก๊กก็แก๊ก จักจั่นหรือเสียงนกก็ไม่รู้ <laughs> ไปดูที่แม่ยอดยาหยี ทำอะไรกัน เจอแล้ว เอ้านั่งอยู่ตรงนี้เอง ได้อะไรมากินกัน
เยอะแยะไปหมด
เปลี่ยนที่กินข้าวใหม่
ใช่แล้ว
บอกอีหล่ะ
เปลี่ยนที่กินข้าวค่ะ
เปลี่ยนที่กินข้าวใหม่
แต่ว่าข้าวเราพกมาจากบ้านนะ
ไหน เอามาดูสิไม่ เป็นกระติบ
เป็นกระติบเลยจ้า
อืม อืม
แมว
มีอะไรมั่งเนี่ยส้มตำ น้ำตก
ส้มตำตับหวาน
อืม ข้าวเหนียวก็น่ากินจังเลย
เหนียวเปลี่ยนสีเพราะว่า
อืม
สีไม้ น้ำสีไม่
ลองน้ำตกดิ
น้ำสีแบบ
เอาที่ไหนกิน อืม อร่อย
เดี๋ยวพาไปนอนริมเขื่อน
อืม
ได้ไหม
อืมอร่อย อืม
ข้าวเหนียวใช่ไหมอร่อยอ่ะ
เนี่ยมะเขือนี่ <laughs> อืม อืม ไก่
เนี่ยน้องมิตรมาเต็มเลยแบบ อย่างแม่ค้าพูดจาดีเนาะ
เออใช่ไหม
อืมชอบแม่ค้าเลยโอ้ยเหนื่อยพี่กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทว่ากัน
อืม
เขาพูดเมื่อกี้ที่หนูรอเขาอยู่
ตำส้มตำนี่เหรอ อืมอร่อย
อืมสู้อันนี้ไม่ได้
อืม อันไหน
สู้ก้อนขี้หมานี่ไม่ได้
<laughs>
พูดจ้ะ คนมันจะ
อร่อยปะอีหล่ะ แซ่บปะ
แซ่บอยู่
อืม นึกไงมาเที่ยว น้ำตกวันนี้เรา
อยากมา
<laughs> อยากจะมา
เราหยุดตรงกันวันนี้เราหยุดตรงกัน
อืม อืม
เราอยากมาเราก็มา
เราอยากมา
อืม
เราอยากมาเราก็มา
อืม นี่นั่งกินใต้ร่ม ต้นอะไรต้นข่อยป่ะ นั่งกินบรรยากาศน้ำไหล ใต้ร่มข่อย <laughs> อืม ข้างล่างก็จะเป็นน้ำไหลนู่น นอนแช่น้ำแล้ว <laughs> อืม โอ้เย็นดีจัง อืม ห่วงยางไม่มี โอ้ยน้ำเย็นมากเลย เย็นชื่นใจ อืม ผู้คนก็เยอะ ดูน้ำไหล น้ำไม่ค่อยเยอะหรอก บรรยากาศเย็นสบาย สไตล์จอมโจร ผู้คนก็สองฝั่งก็เยอะเหมือนกัน หินเยอะ เดินไม่ได้เลย <laughs> เหนื่อยว่ะเหี้ย <laughs> มีเชือกผูกด้วย <laughs> นี่เห็นเชือกไหมนี่เชือก <laughs> อืม <laughs> อืม เดินไม่ได้เลยเนี่ย อืม